ปราสาทหิน วัดพู เป็นโบราณสถานสถาปัตยกรรมของโบราณที่สำคัญ และมีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศลาว ตั้งอยู่ในแขวงจำปาสัก ทางตอนใต้ของลาว ใกล้กับแม่น้ำโขง และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือคศ สองพันหนึ่ง ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับวัดพูจำปาสัก ที่ตั้ง ตั้งอยู่ที่เมืองปากเซ แขวงจำปาสัก ทางตะวันตกเฉียงใต้ของลาว ประวัติ เป็นโบราณสถานที่เก่าแก่มาก มีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปี สร้างขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบ ถึงต้นศตวรรษที่ สิบเอ็ด ในยุคแรกเริ่มเป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดู เพื่อบูชาพระศิวะ ต่อมาได้เปลี่ยนมาเป็นศูนย์กลางของศาสนาพุทธเถรวาท สถาปัตยกรรมมีลักษณะเด่นคือ เป็นปราสาทหินทรายที่มีรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบขอมที่สวยงามและประณีต คล้ายคลึงกับปราสาทในประเทศกัมพูชา มรดกโลกได้รับการยอมรับจากยูเนสโกให้เป็นแหล่งมรดกโลกทางภูมิทัศน์วัฒนธรรม กิจกรรมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในลาวใต้ นักท่องเที่ยวนิยมมาเยี่ยมชมความงดงาม และถ่ายภาพสถาปัตยกรรมโบราณ
ถ้าคุณฟังคลิปจบแล้ว ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ